ผู้มาที่นี่บ่อยไหม
บ่อยค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไร
มาเลี้ยงอาหารค่ะ
มา <laughs> เป็นเวลากี่ปีมาแล้ว
มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
มาตั้งแต่ปีที่แล้ว
แล้วก็ มามั่งไม่มามั่ง
อ่าแต่ก็เรียกว่าเริ่มต้นรู้จักกันเป็นปีแล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วมาบ่อยเพราะเห็นหน้าบ่อยเหลือเกิน
ใช่ค่ะ
ชอบมากับคนนั้นน่ะ
ค่ะ
ชอบเอาอาหารมาถวายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สาธุแม่รำพึงขออนุโมทนาด้วยแล้วไปชักนำไปแนะนำไปบอกกล่าวกับเจ้าภาพวันนี้ด้วยเหตุผลอะไร
สาธุ สาธุ ได้เหตุผลว่าเด็กเขาจะมาทำวันเกิดเขา ก็เลยบอก
วันเกิดเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เลยบอกว่ามาเลี้ยงที่นี่ดีกว่า มีแม่ขาวเยอะแยะเลย
อ๋อ
เลี้ยงอะไรก็ได้
คือแม่ลำพึงเนี่ยไปมาหลายวัดแล้วแล้วก็ทำมามากมาย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่อยากจะแนะนำที่นี่สาเหตุเพราะว่ามีอุบาสกอุบาสิกา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เขาปฏิบัติธรรม
ใช่ค่ะ
ให้เห็นกับตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วมาดูหลายครั้งแล้วไม่หลอกใช่ไหม
หลายครั้งแล้วค่ะ
ไม่หลอกใช่ไหมอุบา
ไม่หลอกค่ะ มีความพอใจ ลำบากสักเพียงไรก็ทำมา
ไม่นะ อุบาสกอุบา อุบาสกอุบาสิกาหลอกแม่ลำเพิง
ไม่หลอกค่ะ
ลำพึงหรือเปล่า
ไม่หลอกค่ะ
ทุกคนตั้งใจปฏิบัติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สาธุ
สาธุ
สาธุแม่แม่เขาจะได้ดีใจไงว่าเขาตั้งใจปฏิบัติแล้วมีคนเห็นความดีของเขา
ใช่ค่ะ
และเลยไปขอให้เจ้าภาพถ้าจะทำบุญทำกุศล
ใช่ค่ะ
เนื่องในวันสำคัญ
ค่ะ
ให้มาที่นี่ดีไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าเจ้าภาพชื่ออะไร
สุธาทิพย์ไซม้าค่ะ
เอามา
นางสาวสุธาทิพย์ไสมาวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิด
ใช่ค่ะ
อ่ายินดีกับแม่ลำพึงหรือเปล่า
ยินดีค่ะ
ด้วยด้วยการได้รับข้อมูลมานานยัง
ประมาณเมื่อวันเข้าพรรษาค่ะ
เมื่อ เข้าพรรษาจริงเหรอ
ก่อนเข้า ใช่ค่ะ
แม่ลำพึงเพิ่งจะบอกข่าวใช่ไหม
เอาเด็กเขาพูดว่าเขาอยากทำวันเกิดเราก็เลยบอกว่าเออแนะนำมาทำที่นี่สิ
อ๋อเขาไม่รู้จักที่นี่มาก่อนเลยใช่ไหม
เขาไม่รู้จักเลยค่ะที่มาเนี่ย
อ๋ออ่ะโอเคอ่าก็ถือว่าเจ้าภาพก็เชื่อในตัวของแม่ลำพึงว่าคงจะนำในสิ่งที่ดีที่สุดเจ้าภาพสุธาทิพย์ใส่มาอ้าวเนื่องในวันเกิดณเวลานี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อ่า
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามครับ
สี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่หูดีขออภัยยี่สิบสามปี
ค่ะ
สาธุอ้าวแล้วยังไงต่อพักพวกมาด้วยกัน
ใช่ค่ะเนี่ยที่มีรายชื่ออยู่ในนั้นแหละค่ะ
เป็นทีมของเจ้าภาพใช่ไหม
ค่ะ
อ่าขออนุญาตประกาศชื่อเพื่อให้คนที่ไม่ได้มาและได้รับชมทางบ้านได้ร่วมอนุโมทนาจะได้รับการแนะนำเขาเรียกว่าสะพานบุญเป็นผู้บอกบุญเป็นผู้ประกาศบุญคุณแม่รำพึงบุญขุนยังอ่าถ่ายไปทางนู้นดิไม่ถ่าย ได้เห็นหน้าเห็นตาและเจ้าภาพยินดีเต็มใจและมีความ ศรัทธาต่อสถานที่แห่งนี้ นางสาวสุธาทิพย์ไซมา เป็นประธานเจ้าภาพและนางสาวจารุพรศรีบัวทิมนางสาวสุธาสินีไซมานายสุพจน์ไซมานายสุวรรณพุ่มสวัยนางขวัญพุ่มสวัยนายกิจจาพุ่มสวัยนางสาวพรพิมลเชียงคานนางสมคิดวิบูลย์ปิม นายสำเลิก
สำลิด
ศรีบัวทิมส้มเหรอ
สำลิดเจ้าค่ะ
ส้มลิดเหรอขอโทษที่อ่านผิด ส้มลิดใช่ไหม
สำลิด
สำลิดสำลิดศรีบัวทิมเด็กหญิงชดาพรทับวงนาง อัญชนาสีทองเกิด นางกนกพรมูลทอง ใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวญาติโยมจะได้ รับประทาน
ตั้งนะโม
นะโมสามจบพร้อมกันดังๆ
ตั้งสาม
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตนิ ปฏิคันหาตุ อัมหากังอิคารตังอิกายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ซึ่ง